นี่คืองัวน้อยของผมนะพี่น้องเด้อนะครับเพิ่งออกใหม่นะครับจะได้สามคืนแล้วแข็งแรงมากเลยนะครับ เวลามันวิ่งครับหางสี่ขึ้นฟ้าขาก็ ดีดหน้าดีดหลังทั้งขาหน้าขาหลังเลยพี่น้องครับ งัวน้อยแข็งแรงมากเลยครับงัวผมแข็งแรงแบบนี้นะครับ อ่าก็เป็นเพราะ อาหารเสริมของผมนะครับที่ผม เอาให้มันกินตั้งแต่ มันยังตั้งท้องอยู่นะครับใครอยากได้งัวน้อยอุดมสมบูรณ์แบบนี้ ก็ต้อง เพิ่มอาหารที่มีโปรตีนสูงๆเด้อพี่น้องเด้อครับ นะครับโปรตีนธาตุเหล็ก เกลือแร่นะครับ ที่งัวต้องการนะครับ ไม่ต้องฉีดยาบำรุงมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอายา วิตามินธรรมชาติของเฮานี่ครับที่มาจากพืช นะครับที่งัวกินนี่ จะดีกว่านะครับ การฉีดยาบำรุงให้มันนะครับ มันก็เป็น ได้ช่วงระยะสั้นๆนะครับแค่กระตุ้น ได้ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ให้ ประเภทยานะครับพืชที่มีสารอาหารหลายๆโปรตีนสูงนะครับ มันก็จะดีกว่า เข้ามาฉีดยาเคมีนะครับ ให้มันนะครับ เพราะว่างัวมันเป็น สัตว์ที่กินหญ้านะครับกินพืชนะครับเพราะว่าเป็นยาเป็นพืช ที่มีมีวิตามินหามามากินโลดพี่น้องเอ้ย มามันสร้างกล้ามเนื้อมันนะครับมันจะได้มีเนื้อนะครับ แข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ งัวผมคลอดออกมานะครับ ได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงมันก็ลุก เดินได้เด้อพี่น้องนะครับ มันแข็งแรงมากเลยมันก็ลุกขึ้นยืนนะครับแล้วมันก็จะฝึกย่างไปย่างมานะครับ แข็งแรงมากๆเลย แข็งงัวแข็งแรงนะครับ แม่งัวน้ำนมดีนะครับมีให้ลูกกิน มันก็ยิ่งเจริญเติบโตเร็วมากๆเลยเด้อพี่น้องนะครับนี่มันออกมาแรกๆเนาะพี่น้องมันแบบแบบมันบ่ทันมีหยังนะครับ นี่เพิ่งได้แค่สามวันนะครับมันใหญ่เร็วมากเลยมันชอบกินดินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ งัวหน่อยผมมันมาเลียดิน ปล่อยออกมากินดินมันบ่ทันมีฟันนะครับมันกินหญ้าบ่ทันได้ มันกินดินไปซะก่อนตอนเช้าๆนะครับผมก็จะปล่อยมันออกมา กินดินเด้อพี่น้องนะครับดินมีคือเกลือแร่เด้อพี่น้องเด้อมันมีเกลือแร่นะครับ ต้องให้มันกินนะครับมันจะได้แข็งแรง เดี๋ยวมันก็จะฝึกไปกินหญ้าของมันเองนะครับ นี่สถานที่ที่ผมไถไว้ สำหรับ ให้งัวผมกินโดยเฉพาะเด้อพี่น้องนะผมคิดว่างัวผมจะออกเดือนนี้ มีสถานที่ ให้แม่งัวกับลูกงัวกินพอดีพี่น้องเลยเป๊ะเลยนะ สถานที่จัดเตรียมหญ้าของผมนะครับ พอเพียงเลยนะครับพร้อมกับงัวพอดีเลยนะครับ บ่ต้องไปผูก ที่อื่นไกลนะครับผูกใกล้ๆนะครับ ฤดูแล้งนะครับปีต่อไปผู้ใดจะจัด จัดเตรียมหญ้าไว้ให้งัวนะครับ นี่แบบนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ได้ผลดี เขาใกล้บ่ได้นะครับแม่งัว มันซนนะพี่น้องเอ้ย ระมัดระวังนะครับบ่ได้ผูกไว้นะครับผมปล่อย งัวนี่มันมีเขานะครับอันตราย มากๆเลย เขามันสิดนะครับ เขาใกล้บ่ได้ มันยังหวงลูกมันอยู่นะครับ ถ้าลูกมันใหญ่อีกจังหน่อยมันก็จะบ่หวงแล้ว ตอนนี้ยังบ่แลงนะพี่น้องเด้อผมปล่อยกินค่ำๆนะครับหกโมง กว่าๆนะครับ ผมปล่อยมันกินยา ช่วงค่ำๆมันกินยาดีนะครับช่วงค่ำนี่ครับหลังจากเลิกงานผมก็มาปล่อยงัวให้กินหญ้านะครับ แล้วผมก็จะ ไล่เข้าคอก นะครับไปกินอาหารเสริมตามปกติ ที่ผมจัดเตรียมไว้นะครับ จะเด่นให้แม่งัวพิเศษได้พี่น้องเด้อนะครับ แม่งัวแม่ลูกอ่อน ให้มันมีน้ำนมหลายๆนะครับ จากที่ผมปล่อยงัว ไปกิน กลางทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับหญ้า ตรงนี้นะครับ ผมก็เอาเข้าคอกเรียบร้อย หลังจากเข้าคอกแล้วผมก็ให้กินฟางนะครับ กินฟางแล้วกินอาหารเสริมอาหารเสริม คือที่ผมหมักไว้นะครับ เตรียมไว้ ให้แม่งัวกินนะครับนี่แม่งัวสองตัว โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ แม่ลูกอ่อนสำคัญเด้อพี่น้องเด้อ ขันบ่ขุนมันจะเหลือแต่โครงกระดูก นะครับ ต้องขุน ดีๆนะครับ เพราะว่า ลูกมันกินนมนะครับถ้าลูก มันกินนมดีเด้อพี่น้องนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะพี่น้องอันตรายนะครับ ไอ้แม่งัวตัวนี้บ่ค่อยชอบโทรศัพท์นะครับ นี่เห็นไหมครับมันจะซิดนะครับ แต่ว่าคนไปยืนใกล้นี่ได้อยู่ เฉพาะเจ้าของนะครับ อันตรายมันจะส้นนะครับ ครับผมยังระวังเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ต้องให้อาหารที่มีโปรตีนหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มันจะช่วยให้มีน้ำนม แม่งัวนะครับ ฟางนะครับ ผมให้มันฟางกินทุกรอบค่ำ คันมันหมดอีกแล้วพี่น้องนะประมาณสองทุ่มนะครับ ผมยังมานอนนะครับ สองทุ่มกว่าผมจะมาเบิ่งอีกถ้ามันหมด ผมก็จะเอาฟาง มาทิ้งไว้ นะครับ เพราะว่า มันกินหมดเนี่ยมันก็จะนอนเคี่ยวเอียงนะประมาณ ทุ่มสองทุ่มเขาใส่ทิ้งไว้ เที่ยงคืนตีหนึ่งมันก็ยังลุกมากินคือเก่าได้พี่น้องนะผู้ใดเลี้ยงงัวสังเกตเบิ่งได้ครับ เขาเอาฟางไว้ดึกๆนะครับ ประมาณห้าทุ่มสี่ทุ่มมากินเรื่อยๆนะครับงัวมันกินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ คันมีอาหารให้มันกินนะครับ มันก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์ นี่คือเทคนิคการขุนงัวของผมนะพี่น้องนะครับกลางคืนกัดเฟืองเบิดพี่น้องเอามาใส่ยาให้มันเบิดพี่น้องเลยกลางเว้นนะครับให้มันนอนพักผ่อนให้มันอิ่มนะครับให้มันเป็นเวลานะครับ เน้นเฉพาะกลางคืนนะพี่น้องเด้อนะครับ ให้มันกินตลอด แบบบ่ให้กระเพาะมันว่างนะครับ มันก็จะ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับเพราะว่างัวอ้วนงัวจอย ถ้างัวจอยมันก็จะอ้วนสมบูรณ์นะครับถ้างัวอ้วนมันก็ยิ่งอ้วน ได้เนื้อนะครับ ได้น้ำหนักเวลาเราขาย นะครับ โดยเฉพาะงัวขุนนะพี่น้องเนะให้ขุนขายขุนขายเนื้อ นี่ครับเขาต้องอัด ฟางให้มันนะครับ เพราะว่างัวมันเป็นสัตว์ที่กินพืชเนาะพี่น้องเนาะ นี่เขาก็ต้องอัดพืชให้มันได้หลายพืชที่มีโปรตีนนะครับ ครับเป็นหัวอาหารนะครับ มันจะมีพวกปลาบดกากถั่วเหลืองผสม นะครับ หัวอาหารเราต้องให้มันกินตลอดนะครับคันว่าให้มันกิน ขาเว้นมือนะครับ มันก็จะผอมเด้อพี่น้องเด้อคล้ายๆกับเลี้ยงหมูนี่นะครับ หมูบ่ได้กินหัวอาหารนี่โอ้ยจ่อยเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ เขาต้องเน้นให้มันกินพืชนะครับ หาพืชมาให้มันกิน พืชที่มีประโยชน์นะครับ อย่าไปฝึกไม่กินหัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เวลาเขาบ่มีเงินซื้อนะครับ มันจะผอม เพราะว่าเขาว่ากินหัวอาหารนะครับ มันจะบ่อยากกินพืช กินหญ้ากินอาหารเสริมที่เขาเตรียมไว้ เพราะว่าอาหารเสริม ที่เราจัดเตรียมไว้นี่มาจากพืชเด้อพี่น้องพี่น้องเด้อพืชผัก หญ้านะครับ ที่มีวิตามินเขาต้องให้ สัตว์กินพืชแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะงัวและโคกระบือนะครับ เป็นผลดีต่อ เอ่องัวนะพี่น้องเด้อมันจะได้มีเนื้อนะครับ